โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ คุณเนี้ยบครับ วันนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะฮะ อ่า วันนี้ถ่ายเมื่อ วัน อาทิตย์นะครับ วันที่ สี่ เมษายนนะครับ นะฮะ ปีหกสี่เนาะ นะครับ วันนี้ มาดูว่าชีวิตผมในหนึ่งวันเนี่ย ฟ้าหลังฝนเนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ ดูดิ แบบ อืม วันนี้จะไปจ่ายเงินด้วยนะครับ นะฮะ โอเค เดี๋ยว ขอ เนี่ย เดี๋ยวเอาเงินก่อนนะครับ ไปจ่ายค่าน้ำปั่นอะ ติดเขาไว้ยี่สิบห้าบาทนะ ดูดิ ดูดิ นะ ไปหนึ่ง เดี๋ยวไปหนึ่งนะฮะ โอเค โอเคครับ ก็ เนี่ย ก็ เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ <laughs> โอเค เนาะ เดี๋ยว โอเค นี่นะฮะ ก็ แค่นี้แหละฮะ คอมสตูดิโอทั่วไปนะฮะ โอเค เดี๋ยว skip กันเลยครับผม เนี่ย ก็ เนี่ย ก็ ตอนนี้นะฮะ <coughs> มอไซค์ก็เสียนะฮะ นะฮะ เนี่ย อืม อุ้ย จอมัวอีกแล้ว ดูดิ เนี่ย โอ้ ดูดิ พีคมากนะ อันนี้ฝนเนี่ย เอ่อ มันพายุฤดูร้อนมาผ่านสุรินทร์นะฮะ ก็พอได้อยู่นะครับ อ่า เนี้ย ดูดิ อ๋อ สกายไดกับ ดีแม็ก นะฮะ อันนี้ก็คือปั๊มน้ำมันนะที่ผมชอบเติมนะฮะ ดูดิ เนี่ย สกายไดนะฮะ เนี่ยชิลมากนะฮะ โอ้โห ไม่แบบไม่ต้องใช้รถมีมลพิษเลยนะฮะ อ๋อ สุดยอดจริงนะฮะ เนี่ย เอารถมาหรือเปล่า อ๋อ นี่รถมานะ โอ้ย ตัดหน้าก่อน โอเค ถึงแล้ว นะครับ เออ ตามนัดครับ <laughs> โอเค วันนี้ลดมลพิษหน่อย นะฮะ โอ้ย วางไว้ตรงไหนดีพี่ มันจะตกมา มันจะเต็นท์มันจะขาดเนี่ย นี่ อ่ะ ตามนัดครับ วันนี้ทำ vlog หน่อย หนึ่งวัน วันนี้ vlog นะฮะ อันนี้ทำโซดาใช่ไหมครับ
ครับแดงมะนาวโซดา
อร่อย อร่อยไหมครับ คิดว่า
อร่อยมากเลยครับ
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับตัง ได้แล้วนะฮะ เบลขี่ผมไม่ดูให้ดูหรอกนะฮะ ไม่จะให้ดูหรือเปล่า แค่นี้ละ นะฮะ โอเค คุณเนี้ยบครับ คุณเนี้ยบคุณเนี้ยบคุณเนี้ยบครับ นี่ครับครบไหม
ครับครบครับ
โอเคโอเค
โอเกินสองบาทครับ
ครับครับโอเค
ขอบคุณครับ
ครับไปแล้วครับ
เอาไปแล้วเหรอ
ครับวันนี้เย็นมากครับ
มาไวเค็มไว
ครับจะจะใกล้จะฤดูฝนแล้ว
เออใครจะฤดูฝนนะครับ
นะโอเค ในกล้องมัวเดี๋ยวเช็ดจอก่อน แป๊บ นะฮะ สองพันแปดครับ ครับโอ้ยช็อตไหมน้อนี่ ไม่ช็อตเนาะ นะฮะ เนี่ยแองแล้ว โอเค ครับนี่ขายกาแฟอร่อยที่สุดในหมู่บ้านนะหมู่สิบแปดนะฮะ นะฮะ ครับอร่อยในโลกครับนี่สกูปปี้คันแรกอันนี้ตัวสองพันยี่สิบเอ็ดไม่ปิดสวิตช์ด้วย
เออนั่นแหละคนนั้นขับไม่เคยปิดสวิตช์เลย
แบตหมดแล้ว
นั่นแหละ
ครับ ครับเนี่ยไม่มันแลมโบมากเลย ไม่เหมือนแลมโบกินี่มาก คล้ายๆกันนะฮะ โอ้ เนี่ยจักรยานคันแรงฮะไม่ต้องใช้มลพิษใช่ไหมครับ นี่ฮะโอเค ไปเราไปเล่นกันต่อนะฮะ เนี่ยก็เป็นสระนะฮะ ดูดิ อันนี้คือบ้านจ่านะหมู่หนึ่งนะฮะ โอเค เราจะไปนี่กันนะฮะโอ้ fucking shit อีเดียช นะฮะ <laughs> วันนี้มาแปลกมาก ตึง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  ตึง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  ไอเพลงหนึ่งสี่สองเพลงอะไรก็บอกด้วยไอตึงตึงอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำมัน จากกังหันลมปิโตรเลียมนะอ่านี่รถเกี่ยวด้วยนะ ดูดิ โจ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  โอ้รถเต็มเลย เฮ้อ ดูสิฮะ นะก็ชิวๆว่าไม่ต้องใช้มลพิษนะฮะ นะ เนี่ยเป็นบ้านฝรั่งเศสแล้วนะฮะจากตอนนั้นมานะฮะ ดูดิ แม่งจริงอ่ะ อันนี้เขาก็สร้างอยู่นะฮะ เนี่ยบ้านนะฮะ โอเคบ้านผมนะเนี่ยก็คือทางลำดวนนะสิบสามกิโลนะ สวัสดีฮะ โอ้ท้องฟ้ามันช่าง เจิดจ้าเหลือเกินนะฮะแต่ไม่มีเมฆฮะเอ้ยมีสิเฮ้ยลืมไปได้ไงโจ นะฮะ ก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักเฟซผมได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะฮะแอดมาได้ครับให้มีตัวตนนะผมรับนะฮะ ถ้าไม่มีรูปหาอะไรไม่เป็นตัวของตัวเองก็ไม่รับนะฮะจะค้างไว้งั้นแหละนะฮะ นี่ฮะโอเค นี่ฮะ เนี่ยโค้งแบบซิกแซกมากนะฮะ เออ มันก็เย็นเหมือนกันนะครับเนี่ยวันนี้เมื่อวานยังร้อนอยู่เลย นะเมื่อวานเป็นวันเสาร์นะที่สามเมษายนนะฮะ วันศุกร์วันที่สองเมษายนเนาะ นะฮะ แฮ่ ไม่ต้องใช้นิ่งก็ดีเหมือนกันน้ำมันดีนะ ดูดิ นอ เมื่อกี้ผ่านศาลาแล้วนะเนี่ยท้องฟ้านะฮะ ต้นไม้นี่สวยนะฮะดูดิ เฮ้ยดีแม็กแฮะตัวข้าวหลามตัดหน้า ดูดิ ฟ้าจะพลาดไหมเนาะเนี่ยฟ้ายังไม่ค่อยเต็มใจอยู่ด้วยนะ โห อืมเนี่ยมะม่วงโอ้โตมากนะฮะ ต้องดีสักลูกแล้วครับ <laughs> ขายซื้อดูคตินะเอ้ยไม่ใช่แพงไป นะ เออเช อ่า ดูดิ อืม เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเก่านะฮะ ดูดิ เออ เนี่ยมาเล่นอยู่นี่บ่อยฮะเพราะแต่นี้แกไปธุระแล้วนะฮะ ดูดิ ถนนก็สร้างนานแล้วตั้งแต่ผมป ห้านะฮะ ประมาณหกปีนะครับ นะ โอ้ชิวๆฮะ อันนี้ก็ชิวๆ เย็นๆสบายๆนะฮะ เนี่ย ห้าแปดหก โจเอ็กซ์อยู่นี่นะหนาวมากวันนี้อู้ดอกนี่สวยสีม่วง ไม่ถูกนะ โอ้เนี่ยมะม่วงนะ ข้าวมันไก่ก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับ ดูดิ เออ เนี่ยก็สนุกดีนะฮะ เฮ้อ หมาจะกัดไหมนอ หมาสีกัดบ่นอ ฮะ เฮ้อ เนี่ยหมู่บ้านแต่ละคนฮะ <laughs> ดูดิ ตึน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  เอาสักเท่าไหร่ดีนะ นี่ฮะอืม แซ่บดีนะเนี่ย ทางเข้าซอยนะครับ ใกล้จะสุดหมู่บ้านแล้วครับ แล้วก็ กลับคืนต่อ เดี๋ยวรอถึงทางสามสี่แยกนั่นก่อนนะฮะ เออ มันก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยพอละ นี่ก็สุดหมู่บ้านแล้วนะฮะเกือบสุดละ โอเค ไปกันต่อนะฮะ โอเคนะฮะ เออนะฮะ เออ งามแท้งามแท้ เดี๋ยว วันเดี๋ยวนี้ว่าจะขับนินจานะฮะหาขับนินจาแถวไหนดีนะ ใครมีให้ ลองขับก็ทักแชทมานะครับ <laughs> นะครับอ่าเนี่ยบ้านนี้ก็ไม่ได้อยู่นานแล้วล่ะ เจ้าของตายฮะเนาะเอเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดนะ โอเค โอเคเนี่ยต้นกล้วยนะ ดูดิ อืม เดี๋ยว ดูนะเหมือนจะเคยให้ดูแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดีนะ เนี่ย ร้านพี่เต๋า พี ที เอส Audio นะครับ ว้าวว้าวว้าว อู้ ดูนี่สิครับ ฮะนี่คือ พี เอ็น Group นะครับ โอ้ยเด็กร้อง เฮ้ย โอ้ย นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู สวนต่อนะฮะ เอาสัก เออ เออ เทน่านี่ก็ดีเหมือนกันนะ เออเขาทำอะไรกันเนี่ยป้ายเหลือง เขาทำอะไร ฮะ ฟ้ามืดจริงๆวันนี้ ฮะ เนี่ยวันนี้ก็เป็นที่ของป้าผมนะฮะ เจาะเดือดมาเออ อืมอืมอืมครับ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  <laughs> ต้นไม้นี้นะฮะ สุดโพดเนี่ยแดงหมดเลยดูดิเนี่ยสระแต่ก่อนเป็นที่เผาศพนะของยายผมแหละ <laughs> เผาเสร็จแล้วก็เป็นที่อื่นบ้างเนาะ เนี่ย โอเค นะฮะ เออ กลับดีไหมเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยนาก็เป็นนาทั่วไปแหละฮะ อืม เนี่ยฮะ ฝนตกมันก็นี่แหละฮะโอ้ยเสียงใครเข้ามาเจ้า นี่มีแต่เวฟเลย ซูเซ่ โอ้ เบรกแตกซะแล้วเบรกเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะ ฮะ โอ้ ไฮเอส ว่าแล้วเป็นช่วงหัวจรวดนะฮะ อืมตานี่เองนะฮะ สวยเอามาปั่นเล่นแถวนี้ครับมาถ่ายคลิป vlog หน่อยยังไงตาครับก็นี่คือนักร้องนะจันทรา เสียงเสน่ห์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวจริงใช่ไหมครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับก็ฝากติดตามในที่อะไรครับไพโรซาวใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้ามี เอ็ม วี ใหม่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะใช่ไหมครับโอเคครับนี่ครับตัวจริงตัวจริงนะฮะ โอเค
เก่งเก่ง
ครับตาไปไหนต่อครับตา
นี่หาวัวไล่วัว
เลยวัว โอเคครับผม ครับ โอเค เนี่ยนักร้องจริงนะฮะอืม โอ้รถตัดหน้าเย่ ครับ ถ่ายเล่นถ่ายเล่น ท้องฟ้ามันก็ มืดมัวเหลือเกินนะ ครับ <coughs> นะฮะ โอเค ชื่อนะฮะ เหรอ รถตัดหน้าเหรอ น่าดูดิ เนี่ยโอ้ศาลา นี่นะ เนี่ยก็สนับสนุนกล้องจาก เอส ซี นะฮะโอเค นะครับ เฮ้อ โอ้รถมาแล้ว โอเค นะฮะ อืม นะฮะ โอเค ครับ เนี่ยจะสุดอีกแล้วนะฮะ อืม ช่างเลย Excel ครับ Scoopy ว่ะ เฮ้ย เออโอเคเนี่ยปั๊มน้ำมันตาผมนะฮะ นะก็ อยากให้ถ่ายอะไรก็ ทักแชทมาเลยนะไม่ต้องมาด่าฮะ นี่ฮะสุดแล้วนะ อืม โอ้คันแรง นะฮะ เชฟโรเลตด้วยนะครับโอเค นะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม ถ้าจะกดไลค์นะ subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่จากช่องคุณเนียมนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมไม่มีอะไรมากเลยนะก็ขอขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ